ไปเถอะ
จะไปกรุงเทพอีกเหรอครับคุณสมา เป็นห่วงความปลอดภัยตัวเองบ้างเถอะครับ
ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
แต่ผมว่าถ้าคุณสมาไป
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันกลับเองก็ได้ เดี๋ยวลูกน้องคุณเขาจะหึง ห่วงเอานะคะ
คุณพูดอะไรของคุณน่ะ
เอองั้นงั้นให้ผมไปแทนก็ได้ครับคุณสมาเออคุณพิพัฒน์จะได้สบายใจแล้วคุณก็จะได้อยู่เจอครอบครัวของเหวียงด้วยตัวคุณเองด้วย
ฝากด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ผมจะดูแลหนูวาลีให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณสั่งให้เขามาจีบพี่สาวฉันเหรอ
ห่วงพี่สาวหรือว่าหึงหวงว่าคุณสมาเขาจะมาชอบพี่สาวตัวเองกันแน่จ๊ะ
เราไม่อยากติดต่อกับเขาแล้วอะมี่
ไม่ใช่ผมคนเดียวเท่านั้นหรอกที่เสี่ยงศัตรูของผมก็เสี่ยงเหมือนกัน อย่าพลาดกันแล้วกัน